คนส่วนมากเขาจะชอบบอกว่าเฮ้ยขับแลมโบอะเท่
ไม่ ประมาณสองล้านเจ็ด เล่นกันดูดีกว่าว่า ถ้าเราไม่หมดเงินไปกับรถอะ เราจะซื้อเสื้อผ้าได้กี่ชุด ดูเท่ๆอย่างเงี้ยได้ สองพันสี่ร้อย ครั้ง
ราคา option เมื่อกี้ก็โหดอยู่นะพี่
ยัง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 ไม่หมด เพื่อให้เราได้ขับ
สี่แสนหกหมื่นห้าพัน
แลมโบอย่างมีความสุข เออรถอย่างใหม่ ดูแลอย่างดี ขับผ่านผู้หญิงต้องมองทุกคนนะเงี้ยโอเค สวัสดีครับ เอฟ ซี บี โอ เค ทุกคน วันนี้ จะมาพูดให้ฟังว่าค่าใช้จ่ายในการใช้แลมโบอ่ะหนึ่งปีอ่ะมันเป็นยังไงบ้างก็น้องจะไม่อยู่กับเราแล้ว
<laughs> คนส่วนมากเขาจะชอบบอกว่าเฮ้ยขับแลมโบอะเท่แค่มีเงินก้อนหนึ่งอะซื้อปุ๊บจบปั๊บแต่ความเป็นจริงแล้วคือ
โอเค ไม่ ไม่ได้แบบโลกมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น
เออ
แต่วันนี้พูดไประหว่างขับรถเราจะไปเซ็นทรัลกัน
อ่ะ
ความพิเศษของแลมโบก็คือว่า มันเลือกโหมดได้ โหมดมันอยู่ตรงนี้
อืม
มันจะมีสามโหมดก็คือ Strada Sport แล้วก็ Corsa Strada ก็คือแบบเนี้ยขับแบบชิวๆท่อไม่ได้ดังมาก แต่ถ้าเราแบบเฮ้ยวันนี้อยากซิ่งว่ะ เราก็กดคลิกเดียวปุ๊บ
ไม่เตรียมตัว
ไม่ต้องจับ
ที่แล้วพี่บื้นนะหนูก็ตกใจเดี๋ยวบื้นหนูก็อยู่อย่างเงี้ย
อย่าไปเก่ง ถ้าพี่ใส่เกียร์ว่างอ่ะ พี่บึ้นแต่รถมันจะไม่ไปข้างหน้านะ
เฮ้ย เมื่อกี้พี่ชวนหนูคุยเพื่อให้หนูล้างสายตาใช่ไหม
เนาะ ไม่คือพี่ไม่อยากให้เราเก่งไง ไม่งั้นเราจะนั่งแบบ พี่จะเอายังแล้วแบบ เฮ้ย <laughs> จะเก่งอะไรขนาดนั้นวะ ไอโหมดสุดท้ายที่มันเป็น Corsa เนี่ย คือเหมือนเอาไว้แบบลงสนามแข่ง คือเสียงมันจะดัง ดังทุกเกียร์ ดังทุกหมวด รถเวลาเหยียบก็คือแบบ มันจะกระชาก
โอ๊ย ผมกำลังจะหยิบโทรศัพท์เลย
โอเคนะ
หมดแล้วเนาะ
เออพอละเปลืองมาน้ำมันจะหมดแล้ว
เออพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ความต่างของรถทั่วไปกับพวกแบบรถซูเปอร์คาร์ก็คือว่าซื้อมาปุ๊บก็คือเราจ่ายตังค์อะไรเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะได้รถมาคันหนึ่งพร้อมขับ แต่พอเป็น Lamborghini อ่า เป็นซูเปอร์คาร์ปุ๊บ ซื้อมาเนี่ยยังขับไม่ได้เลย
อืม
ขับไม่ได้คืออะไรไม่ได้แบบล้อเป็นสี่เหลี่ยม หรือแบบว่าแม่งไม่มีล้อมาให้ไม่ใช่ คือรถพวกนี้มันต้องแบบมี option ยกตัวอย่าง option แรกเรียกว่า lifting เป็น option ที่ว่าทำให้รถเราอะยกขึ้นสูงจากพื้นรถเดิมๆมันเตี้ยมาก ทีนี้เวลาคุณขึ้นเนิน ถ้าคุณไม่ซื้อ option lifting อะ มันจะขูด คุณไม่สามารถขับในประเทศไทยได้ อยู่ประมาณเกือบเกือบสามแสน
สามแสนนะ
อ่า เกือบพอเสร็จ มันก็จะมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกที่แบบถ้าเราไม่มีอ่ะก็
ขับไม่ได้
ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก
เออ
อย่างอันนี้ ที่วางแก้ว ใช่ไหม
เฮ้ย อันนี้เขาไม่มีมาให้เหรอ
ไม่มีคือแลมโบไม่มีที่วางแก้วเลย อ่ะรู้ไหมเท่าไหร่ราคา
อืม ห้าพันไป
ที่วางแก้วอย่างเดียวอ่ะแปดหมื่นเจ็ด
พระเจ้า
เออ เห็นได้ไหม
อืม
เหลืองๆเขาเรียกว่า stitching สองแสนกว่าบาท เปลี่ยนด้ายสีเทาเป็นสีดำไปอันต่อไปก็คือนี่ หัวหมอนเขาเรียกหัวหมอน หัวปั๊มรูปแลมโบกินีรูปแบบโลโก้เดิมของมันอ่ะมันเป็นสีเหลืองเป็นรูปกระทิงสีเหลือง
อ่าฮะ
เราก็เลยต้องเป็น stitching ให้มันอิงกันไอโลโก้ตัวเนี้ยก็แสนกว่าบาท
ก็ไม่เท่าไหร่มีอีกไหมมีอีกไหม
อ่ะมีอีกก็คือมองมองกระจกหลังไปเห็นไหม
อ่าฮะ
พอเราซื้ออันนี้ปุ๊บ หนึ่งเราก็มองกระจกหลัง อย่างที่สองก็คือเอาไว้โชว์เครื่องยนต์กระจกตัวเนี้ย ราคาประมาณหกแสนกว่าบาท
โห
อย่างเบรก คาลิปเปอร์เบรกก็คือเวลาเบรกมันก็จะมีตัวจับเบรกใช่ไหมซึ่งเบรกนะสีเดิมๆมันจะเป็นสีเงิน แต่คันเนี้ยมันก็ต้องเป็นสีเหลืองไงเพราะว่า stitching มันเป็นสีเหลืองอ่านั้นเป็นสีเหลืองเราก็ต้องโดนอีกแสนกว่าบาท
อ๋อข้างล่างเออ
ล้อเดิมๆอย่างเงี้ยสีเงินเงินไม่สวยอีก ก็ต้องเปลี่ยนล้ออีกล้อก็เออล้อโดนอีกแสนกว่าบาท
ของมันต้องมีอะเนาะ เจ็บ
ดุ้งไหม
ดุงอยู่
ดุ้งเหย่งเลย wrap รถ
ยังมีอะไรอีกไหมพี่ หนูว่ามันพอแล้วหนูว่ามันแพงมากเลยนะ
ก็ ก็มีเนี่ย wrap แอล อี ดี ก็ต้องมี wrap ไม่งั้น เละไม่ใช่ไม่ใช่ wrap ไม่ใช่ wrap โยก
นึกว่าจะไม่ทันแล้วเนี่ย
โดนอีกแสนหก หมดปะ
อันนี้คือแค่เบื้องต้นนะคะเสียไปเท่าไหร่แล้วอะหก เจ็ดแปดแสนเก้าแสนแล้วมั้ง
เดี๋ยวให้ให้คนตัดไปบวกให้ในคลิป
เออผมไม่ได้นะ
บอกแต่ถ้ารวมทั้งหมดอ่ะที่เขาสรุปมาในใบให้พี่อ่ะมันประมาณ ประมาณสองล้านเจ็ด
ไม่รวมราคารถ
ไม่รวมราคารถ
ไม่รวมประกันปะ
ไม่รวม
ข้อดีของการมีรถซุปเปอร์คาร์นะคะ
อ่า อ่าจะมีที่จอดเสมอ
เพราะว่าเราเป็น
เพราะว่าเราเป็นซุปเปอร์คาร์ จะให้เล่นอะไรวะไม่บอกก่อนเลยโอเคเดี๋ยววันเนี้ยจะพาไปดูว่าถ้าเราไม่เสียเงินกับ option รถทั้งหมดอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างในงบสองล้านกว่าบาทโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
หนูบอกเลยได้บ้านหลังหนึ่งจุดๆนี้
เออ จุกจุก
ประตูรถไม่ปิดหรอ ซื้อแบบ
นี้เรามีงบมาช้อปปิ้งสองล้านเจ็ด
โอ้โห
เออดูว่าซื้ออะไรได้บ้างไป
เฮ้ยพี่บอล
อะไร
เสื้อผ้าลดราคา
ในช่วงซัมเมอร์
เดี๋ยวมาคิดเล่นๆกันดูดีกว่าว่าถ้าเราไม่หมดเงินไปกับรถอะ เราจะซื้อเสื้อผ้าได้กี่ชุดไอ้ที่ใส่แล้วมันดูแบบดูไม่โอเค
หนุนปัดอ้อย
เฮ้ย
ชุดอะดีชุดอะดีแต่พี่อะ
บูลลี่
ไม่ไม่รัเออใช่
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
บูล
ใช่
อย่าชี้หน้า
ลี่ เอ็กซ์ แอล นี่ไง เอ็กซ์ แอล นะเว้ย ไม่เข้าเหรอ
เสื้อเขียวกางเกงชมพู
ไอ้นี้ทุเรศ ใช่เขียวแก
อะไรน่ารักจะตาย
แกจะบ้าเหรอนิ้ง
พี่บอลแกชอบสีเขียว
ใช่
อย่างสีเขียว
yellow
yellow มันสีเหลือง
ใส่ให้ดูเลย
โอ้โหหล่อมาก
ยัง นี่ไง โอ้
ไหนลองท่าดิว่าละฟุงเดงเดิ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 ง
ต้องอย่างนี้ นี่ต้องเข้าเข้ากับอันนี้
เออ
โอ้ย
เช
พี่
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่สามร้อยอันนี้แปดร้อย
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ถ้านายไม่ซื้อ
ชั่นรถ
option รถนะที่มันสองล้านกว่าบาทนะ
อ่า อ่าจะซื้อชุดนี้ได้ตีด
นายลองคิดดิ
<laughs> ก็ไปสามครั้งเอา เพราะว่าคิดเลขไม่ทัน จะซื้อได้ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ชุด ชุดเท่ๆอย่างเงี้ยได้ สองพันสี่ร้อย ครั้ง เท่ไหม
เท เทเลย
เท่อะ
เอางี้ดีกว่าพี่ไปนั่งรอหนูเลือกเสื้อผ้าให้พี่ใส่
ไม่
ไปนั่งรอก่อน
ไม่
summer ต้องจัดเต็ม
ไม่
โดนแน่
พี่จะเอาอันนี้เว้ย
ไม่ไม่
เอาชุดมนุษย์นะเว้ย
พี่บอลแต่ว่าให้ใส่อะไรต้องใส่นะ มันเป็นคอนเทนต์
แล้วแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวตาเรา
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
อ้าวไม่ได้
ก่อน
เนี่ยมันเนี้ยมันเกินไปเข้าใจไหม
น้องคะ
ไม่เอา
ไปแยกย้าย
แล้วเดี๋ยวพี่เลือกให้เรา เดี๋ยวเรามาเลือกเรามาเลือกให้คอนมัน เอาแบบจับจับ มันบ้ามากเลยนะชุดเนี้ย
คุณไม่เอาชุดนี้เขาชอบอ่ะ
อืมเอาแบบเอาแบบไม่แกล้งอ่ะเอาแบบให้เขาสวยๆสวยในเวอร์ชั่นเขาอ่ะ
เราจะไม่แกล้งเขาจริงเหรอถ้าเขาแกล้งพี่ล่ะ
เขาไม่แกล้งพี่หรอก
เหรอ
เออ
เนี่ยเขาไม่ค่อยใส่ลายดอกสวย
สวยไหม
สวยแล้วพี่คอนไม่ค่อยใส่
อ๋อลอง อ่า อันนี้ชุด <laughs> ใส่สีขนาดนี้เลยเหรอ
ความเป็นแฟชั่นนิสต้าหนู
อันนี้ไม่เอาแบบแกล้งนะ
ไม่แกล้งสวยเนี่ย
เอาสวยนะ แล้วได้ของคอนแล้ว พี่บอกว่าไม่เอาแบบแกล้งเอาแบบซีเรียสนิ้งบอกว่าพี่คอนเขาชอบสีสีพี่บอกอย่าแกล้ง เอาแบบเท่ๆดี
เป็นแฟชั่นสไตล์ใหม่ที่ใส่แล้วต้องใส่อย่า
เอา ดูพี่ให้นิ้งเลือกอย่างสวย พี่ถามนิ้งไม่เอาแกล้งเอาสวยๆบอกนี่สวยพี่แล้วดูเลือกให้พี่อย่างกับแมงดา
เฮ้ยน่ารัก
เอออุ้ยมันเข้ากันไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าไป
นิ้งนิ้งว่าชุดที่พี่เลือกไปพี่บอลจะชอบไหม
ชอบยังไงก็ชอบแน่
ออกมา
จะกระจีมากเลยดูดิ จะแต่งตัวอะไรเนี่ยบ้า หมวกห้าร้อยเก้าสิบเก้ากางเกงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านี่เสื้อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเป็นเท่าไหร่
สองสาม
สองสามเก้าเจ็ด
เนี่ยซื้อได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกชุดไป
เนี่ย
แล้วดูเลือกชุดแล้วคอนเลือกให้อย่างน่ารัก
เอา
ไอ้นิ้ง
เอาแล้วชุดนี้ไม่น่ารักตรงไหน
เออ
อันนี้ให้พี่ไปไหนอะเหมือนสงกรานต์หนึ่ง
ใช่ไง
งานแฟชั่นหนึ่งแล้วก็ไปไหนทะเลหนึ่ง
ใช่มันคือไปสงกรานต์ไง
สงกรานต์เขาไม่ใส่หมวกกันค่ะ
ไป ไม่ไม่ได้ให้ใส่เนี่ยเอาไว้ทำเงี้ยรสชาติน้ำ
อันนี้ชื่อชุดว่า นักท่องเที่ยวชาวไนจีเรีย
สงกรานต์ เออ แล้วลองเต้น
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
พี่ชอน ไปนะกระจก เข้าไหมนิ้งว่าเข้าไหม ได้ไหม
อุ๊ย
ราคาหน่อยดูราคาหน่อย ทำเดิน slow มาเดิน slow มาจะได้ไป
เดิน slow พอใจยัง
ไหน ราคาดูราคา
ไป
หมวกเจ็ดเก้าเก้าค่ะเสื้อ หกเก้าเก้า พันเก้าสิบเก้า
พันเก้าสิบเก้านักท่องเที่ยวชาวไนจีเรีย จะได้เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดชุดเราจะทำสร้างนักนักท่องเที่ยวชาวไนจีเรียได้เก้าร้อยกว่าคน
ชุดเนี้ยซื้อรถดีกว่า ไม่ผ่าน พูดถึงอ่ะพอมาคิดค่าแบบ option รถเป็นเสื้อผ้าแล้วอะ
อืม
เสื้อผ้าดูคุ้มกว่าไหม
คือถ้าเราแบบเอาตัวเงินทั้งหมดใช่ไหมมาแปลงเป็นแบบของใช้อะในชีวิตประจำวันอะโหแม่งได้เยอะมาก
อ่ะราคา option เมื่อกี้ก็โหดอยู่นะพี่
ยัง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 ไม่หมด
ยังมีอีกเหรอ
ยังมีอีกยังมีอย่างอื่นอีกมีทั้งภาษีทั้งประกันทั้งพรบ
โอ้โห
ทั้งรปภอ่ะไม่ใช่ไม่เล่น
เฮ้ย เฮ้ย อย่าไม่เล่นอย่าตลก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อไอติมก่อนไปซื้อไอติมก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เรายังไม่บอกโอเคไป
โอเคโอเค ไป
เป็นสแกนจ่ายนะครับ อะไร
เปล่าค่ะ
อะไร เป็นอะไรเนี่ย ใครแม่งกิน Amazing Sunday ว่าแพงกว่าพี่ได้ไงสิบบาท
อ๋อเหรอคะ หนูไม่ได้ดูราคาเลยอะค่ะ
พี่ซื้อนี่สาดอัลมอนด์ green tea สี่สิบเก้าบาทถ้า
เสีย
ไม่ซื้อรถไม่เพิ่ม option รถ จะซื้อไอติมได้กี่ถ้วย เออเราจะกินไอติมถ้วยนี้ได้ทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยกับอีกสองถ้วย ถ้าเรากินวันละถ้วยใช่ไหมจะใช้เวลากินทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบปี
คนเรามันจะอายุถึงร้อยสิบปีได้ยังไง อีกอย่างพี่หนูรู้เรื่องค่าน้ำมัน
อืม
topic ที่ใหญ่ที่สุด
อืมถังหนึ่งอะ ความจุถังไว้มันแปดสิบลิตรถ้าเราเติม เก้าห้า สามสิบแปด
จุดห้าหก
จุดห้าหกตีละสี่สิบบาท
อ่ะ
สามพันสองร้อยบาท
ครึ่งของครึ่งเลยอ่ะ
ซึ่ง ซึ่งแลมโบเนี่ยวิ่งได้ห้ากิโลลิตรเนี่ย
อือหือ
ก็คือกินน้ำมันมากก็เท่า คืออะไรวะหาน้ำมันแล้วมันคือค่าอะไรวะ
เรื่องไอ้เนี่ยพี่ ค่าประกันอ่ะ
สองแสนเก้า ต่อปีสองแสนเก้าก็คือค่าประกันเดือนหนึ่งอะ
ต่อปี
โอ้โห
สองหมื่นห้ารถแลมโบคือทุกหนึ่งปีต้องเข้าสู่บริการหรือหนึ่งหมื่นห้าพันกิโล คืออันไหนถึงก่อนอะต้องเข้า ซึ่งในปีแรกๆมันจะยังไม่แพง เพราะว่ารถมันใหม่ ประมาณ น่าจะประมาณสักสามหมื่นประกันรถอะปีหนึ่งอะประมาณสามแสนบวกค่า maintenance ใช่ไหม สามหมื่นต่อภาษี แบบอะไรเนี่ยพรบอะไรนะเออพี่ว่าประมาณหมื่นห้าหมดยังค่าน้ำมันปกติเติมสัก
จิปาถะอ่ะ
เดือนนึงสักประมาณหมื่นนึง อันนึงก็คือแสนสองก็คืออันเนี้ยทั้งปีอะที่เราที่เราต้องเสีย
ต่อปี
ค่า ต่อปี เพื่อให้เราได้ขับ
สี่แสนหกหมื่นห้าพัน
แลมโบอย่างมีความสุขคือสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน
ว้าว
สำหรับพี่อะพี่มองว่าคือถ้ามีกำลังอะนะ ก็สักครั้ง แต่มันไม่ใช่รถที่เราจะใช้ได้ตลอดไปอยู่แล้ว เพราะด้วยการดูแลด้วยแบบค่าใช้จ่ายหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันมีตัวที่แบบเราไปขับอะแล้วเราขับได้ ทุกวันมากกว่านี้ ค่าดูแลถูกกว่านี้
แต่ถ้าใครชอบก็ถ้าใครสนใจก็แนะนำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ควรจะมีไง ของมันต้องมี มันดีมันดีแต่แต่แต่มันดีนั่นแหละ <laughs> เพียงแต่มันถึงเวลาแล้วที่แบบเราจะต้องเปลี่ยนให้คนอื่นที่เขาแบบอยากได้แบบลองไง รับช่วงต่อจากเราไป อันนี้ขายอยู่ เออรถอย่างใหม่ดูแลอย่างดี ขับผ่านผู้หญิงต้องมองทุกคนนะอย่างเงี้ย ใครซื้อไปนี่อย่างหล่อ
ไม่ไม่เคยมีใครตดใครอะไรเลยบนรถเลย
เฮ้ย ไม่ได้เลยนะ รถนี่ขายยี่สิบพอบอกไอคอนตดแม่งเหลือสิบแปดเลยนะ ตดราคาสองล้านเลยนะ ไม่ได้เสียเครดิตเลย นี่ก็คือทั้งหมดที่แบบวันเนี้ยอยากมาแชร์ว่า ห้า อย่าง ห้า สิ่งที่แบบว่าคนทั่วไปอ่ะอาจจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ Lamborghini อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดอะไร Subscribe หรอ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เออ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาทำคลิปอะไรให้ดู คอมเมนต์มาบอกเรา อืม
แต่วันนี้
ตามใจตามใจตามใจคนดูมาก
แล้ววันนี้
สำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีครับ สวัสดี ต้องอย่างนี้
สวัสดี
เฮ้ยลูกมันนิดเดียวเองอ่ะ
พี่จะขายพี่ไม่คิดถึงบ้างเหรอ
ถึงเนี่ยเศร้าเลยนะ